เพลง เสียงเงียบงานปกคลุมเหนือแนวป่าเขตรอยต่อ ระหว่างพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญของภูมิภาค หน่วยลาดตระเวนพิเศษได้เคลื่อนกำลังเข้าสู่พื้นที่เป้าหมายในช่วงเวลากลางคืน อย่างเงียบเชียบขณะเดียวกันหน่วยบัญชาการสองฐานหลักซึ่งประจำอยู่ตามแนวเส้นทาง ยุทธศาสตร์ก็ได้รับคำสั่งให้เข้าสู่สถานะ เตรียมพร้อมสูงสุดข้อมูลเบื้องต้นจากหน่วยข่าวกรองรายงานว่าเส้นทางสำคัญที่เชื่อมต่อระหว่างพื้นที่ชั้นในกับแนวชายแดนอาจถูกปิดล้อมหรือจำกัดการเดินทางในช่วงเวลาสั้นๆ โดยมีเป้าหมายเพื่อตรวจสอบการเคลื่อนไหวของกลุ่มเป้าหมายที่อาจ พยายามลักลอบเคลื่อนผ่านพื้นที่ดังกล่าว ไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านี้มีการสังเกตเห็น ความเคลื่อนไหวของกองกำลังเบาซึ่งใช้รถบรรทุกดัดแปลงติดตั้งอุปกรณ์สื่อสารวิทยุ พวกเขาเคลื่อนที่เข้าใกล้พื้นที่ทางเหนือ ของจุดสกัดที่ 1 โดยไม่เปิดเผยสัญชาติของตนเองข้อมูลจากภาพถ่ายทางอากาศแสดงให้เห็นถึงลักษณะการจัดกำลังที่ไม่ปกติเสียง เครื่องยนต์ของรถลาดตระเวนเบาเริ่มดัง ขึ้นในค่ำคืนเงียบสงัดไฟหน้าของรถส่อง ประกายทะลุผ่านม่านหมอกยามเช้ารถแต่ละคัน บรรทุกกำลังพลพร้อมอาวุธครบมือพวกเขามีคำสั่งเดียวป้องกันเส้นทางให้ได้ทุกวิถีทาง ขณะเดียวกันหน่วยบัญชาการที่ 2 ซึ่งตั้งอยู่ในจุดยุทธศาสตร์บนที่สูงได้รายงานการ พบเฮลิคอปเตอร์ไร้สัญชาติลำหนึ่งบินวนเหนือบริเวณหุบเขาซึ่งเชื่อว่าเป็นพื้นที่ซ่อนตัวของกลุ่มติดอาวุธไม่ทราบฝ่าย การสื่อสารวิทยุจากศูนย์บัญชาการกลางถูกส่งไปยังทุกหน่วยงานทันทีเตรียมความพร้อม ระดับ 3-5 ห้ามบุคคลได้ผ่านเส้นทางโดยไม่ได้รับอนุญาตจากฝ่ายบัญชาการเสียงจากศูนย์บัญชาการดังเครื่องวิทยุพื้นที่รอบๆฐานลาดตระเวนถูกเสริมกำลังด้วยกำแพงป้องกันแบบชั่วคราวพร้อมติดตั้งระบบส่องสว่างอินฟราเรดระบบตรวจจับความร้อนและโดรนลาดตระเวนกลางคืน ทหารแต่ละนายอยู่ในตำแหน่งพร้อมยิงพวกเขา ผ่านการฝึกฝนในสถานการณ์ตึงเครียดระดับสูงทุกการเคลื่อนไหวของศัตรูจะไม่หลุดรอดจากสายตาของพวกเขาอีกด้านหนึ่งของเส้นทาง หน่วยสนับสนุนทางเทคนิคได้ติดตั้งระบบแจมสัญญาณเพื่อป้องกันการสื่อสารของฝ่ายตรงข้ามรวมถึงเครื่องตรวจจับสัญญาณโทรศัพท์มือถือเพื่อหาตำแหน่งเป้าหมายอย่างแม่นยำ ขณะนี้การจราจรผ่านเส้นทางดังกล่าวได้ถูกระงับโดยสิ้นเชิงรถยนต์ของประชาชนทั่วไป ต้องเลี่ยงใช้เส้นทางอื่นและมีจุดตรวจหลายแห่งเพื่อป้องกันการลักลอบเดินทาง สถานการณ์เริ่มตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆหลัง จากมีกลุ่มคนต้องสงสัยพยายามเข้าใกล้จุดสกัดทางทิศตะวันตกพวกเขาสวมชุดพลเรือนแต่มีพฤติกรรมที่ผิดปกติเจ้าหน้าที่ต้องเข้าแทรกแซงทันทีพร้อมใช้สุนัขตรวจวัตถุระเบิดเพื่อตรวจสอบกระเป๋าและยานพาหนะของบุคคลเหล่านั้นไม่มีการยิงเกิดขึ้นแต่มีการจับกุมผู้ต้องสงสัยจำนวน 3 รายซึ่งกำลังอยู่ระหว่างการสอบสวนโดยหน่วยข่าวกรองกลางอีกไม่กี่ชั่วโมงต่อมาโดรนลาดตระเวนระยะไกลสามารถจับพาพยานกรอกขนาดเบาจำนวนหนึ่งจอดซ่อนอยู่ใต้ร่มไม้ใกล้แนวชายแดนโดยไม่มีสัญลักษณ์ประจำหน่วยใดๆทำให้เกิดคำถามว่านี่คือการเตรียมพร้อมรุก หรือแค่หลอกลวงทางยุทธศาสตร์ศูนย์บัญชาการกลางได้สั่งให้หน่วยพิเศษซีลของกองทัพเรือเตรียมตัวเข้าสู่พื้นที่ทันที พร้อมส่งหน่วยโดรนจู่โจมติดอาวุธ UAV MQ-9RER เข้าประจำจุดสูงสุดเพื่อป้องกันการรุกล้ามทางอากาศสถานการณ์ดูเหมือนจะยังไม่เข้าสู่ภาวะสงครามเปิดเต็มรูปแบบแต่ความตึงเครียดได้แพร่กระจายไปยังพื้นที่ใกล้เคียงรัฐบาลในพื้นที่ใกล้เคียงได้ประกาศเตือนประชาชนให้อยู่ห่างจากพื้นที่ชายแดนและให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ในเวลา 3:45 น.ตามเวลาท้องถิ่นฐานบัญชาการจุดที่ 1 ได้รายงานว่ามีเสียงระเบิดเบาๆดังมาจากทิศเหนือห่างจากจุดลาดตระเวนประมาณ 2.7 กิโลเมตร ยังไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นระเบิดจริงหรือเป็นเสียงรบกวนจากเครื่องมือทางอิเล็กทรอนิกส์เจ้าหน้าที่ใช้โดรนบินสำรวจทันทีและพบหลุมเล็กขนาดประมาณ 1 เมตรเชื่อว่าเป็นการทดสอบระเบิดขนาดเล็กของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งการตรวจสอบกำลังดำเนินไปอย่างเข้มงวดรายงานภาคสนามบ่งชี้ว่ากลุ่มที่อยู่เบื้องหลังเหตุการนี้อาจมีแผนปิดเส้นทางหลักเพื่อแยกกองกำลังออกจากกันและสร้างความสับสนให้กับหน่วยสนับสนุนแผนรับมือจึงถูกปรับใหม่ทันทีโดยเน้นการควบคุมจุดยุทธศาสตร์สำคัญทั้งหมดและให้ ความสำคัญกับข้อมูลทางอากาศจากดาวเทียมเชิงพาณิชย์ทีมสื่อสารพิเศษของกองทัพถูกเรียกเข้าสู่พื้นที่เพื่อเสริมระบบการติดต่อระหว่างฐานและตรวจสอบคลื่นความถี่ที่อาจถูกแทรกแซงในช่วงเช้าวันถัดมาหน่วย UAV ได้จับภาพชาย 4 คนสวมหน้ากากเดินผ่าน ลำธารใกล้แอนวเขตซึ่งเชื่อว่าเป็นจุดตัดผ่านเข้าสู่เขตควบคุมพวกเขาพบกล้องถ่ายภาพระยะไกลและอุปกรณ์สื่อสารหน่วยพิเศษทำการปิดล้อมพื้นที่ทันทีและส่งหน่วยสไนเปอร์เข้าประจำจุดสังเกตการความกดดันเพิ่มขึ้นอีกระดับสถานการณ์ณตอนนี้ยังคงอยู่ในสถานะเตรียมพร้อมขั้นสูงสุดการเจรจาทางการเมืองเริ่มต้นขึ้นเพื่อ หลีกเลี่ยงความขัดแย้งที่จะลุกลามแต่กองกำลังในพื้นที่ยังไม่มีคำสั่งถอนตัวการปิดเส้นทางอาจกลายเป็นมาตรการถาวรชั่วคราวหากสถานการณ์ไม่คลี่คลายใน 48 ชั่วโมงข้างหน้าและหน่วยลาดตระเวนจะต้องทำงานต่อเนื่องตลอด 24 ชั่วโมงเพื่อรักษาความมั่นคงในพื้นที่สื่อมวลชนหลายสำนักต่างจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิดขณะที่ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงคาดการณ์ว่าหากมีการปะทะการแม้เพียงเล็กน้อยอาจนำไปสู่การขยายตัวของความตึงเครียดในภูมิภาคในวงกว้างความเงียบอาจเป็นเพียงพายุที่กำลังตั้งตัวก่อนการปะทะที่อาจเปลี่ยนแปลงแนวทางภูมิ รัฐศาสตร์ของพื้นที่นี้ไปตลอดการแสงแรกของวันยังไม่ทันจะสะอมทั่วผืนป่าจู่ๆก็เกิดเสียงกึกก้องจากเบื้องบนมันไม่ใช่เสียงระเบิดแต่คล้ายเสียงของเครื่องบินเจ๊ความเร็วเหนือเสียงที่พุ่งผ่านเสียงนั้นดังสะท้อนจนทำให้ทหารสองนายหันมองคลื่นฟ้าไม่นานวิทยุสื่อสารก็ดังขึ้นทันที่มีการละเมิดน่านฟ้าเครื่องบินไม่ทราบฝ่ายตรวจพบทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือเตรียมระบบต่อต้านอากาศยานทันทีคำสั่งจากศูนย์บัญชาการส่งไปยังทุกหน่วยระบบเรดาร์ทุกจุดเริ่มทำงานเต็มกำลังกองรบเคลื่อนที่ต่อต้านอากาศยานเริ่มขยับและอากาศยานไร้คนขับถูกส่งขึ้นฟ้าขณะเดียว กันหน่วยปฏิบัติการพิเศษของกองทัพได้พบค่ายลับแห่งหนึ่งกลางป่ามันถูกทิ้งร้างไว้แต่ไม่นานภายในมีร่องรอยของอาหารที่ยังอุ่นอยู่วิทยุสื่อสารที่ถูกทุบและแผนที่เก่าหลายฉบับหนึ่งในแผนที่นั้นระบุ จุดลำธารที่สามารถใช้เดินทางหลบซ่อนได้สันนิษฐานว่าเป็นเส้นทางที่กลุ่มติดอาวุธใช้หลบหลีกการลาดตระเวนทันทีที่ได้รับข้อมูลคำสั่งใหม่ถูกส่งออกให้สร้างฐานชั่วคราวที่จุดลำธารตั้งกล้องอินฟราเรดสุนัขดมกลิ่นและส่งโดรนลาดตระเวนกลางคืนเข้าไปประจำการเวลา 23:32 น.รถยนต์ต้องสงสัยครับเข้ามาใกล้จุดตรวจตำรวจทหารเรียกหยุดชายสองคนภายในอ้างว่า เป็นนักข่าวท้องถิ่นแต่ไม่สามารถแสดงบัตรใดๆได้ระหว่างการตรวจค้นเจ้าหน้าที่พบโดรนคุณภาพสูงกล้องลับและอุปกรณ์ติดตามด้วย GPS ทั้งสองถูกจับกุมและส่งตัวไปยังหน่วยข่าวกรองทหารทันทีในพื้นที่โดยรอบโดรนบินตรวจตราตลอดคืนรถหุ้มเกราะออกลาดตระเวนรอบฐานและทหารระดับสูงได้รับแจ้งว่าศัตรูอาจใช้กองกำลังแทรกซึมผ่านหมู่บ้านใกล้แนวชายแดนโดยปลอมตัวเป็นชาวบ้านเช้าวันต่อมาชาวบ้านคนหนึ่งแจ้งว่ามีชายแปลกหน้า3คนมาขอพักบ้านเมื่อคืนพูดภาษาท้องถิ่นได้แต่มีท่าทางลับๆล่อเจ้าหน้าที่ไม่รอช้าปิดล้อมทั้งหมู่บ้านตรวจสอบ ทุกหลังท้ายที่สุดพบหนึ่งในผู้ต้องสงสัยซ่อนตัวอยู่ในห้องใต้ดินพร้อมอุปกรณ์สื่อสารดาวเทียมและจดหมายลับบรรจุรหัสหลายชุดเขาถูกส่งไปสอบสวนทันทีและเริ่มมีการเชื่อมโยงกับข้อมูลจากจุดอื่นๆที่มีความเคลื่อนไหวผิดปกติทันใดนั้นฐานที่ตั้งในเทือกเขาทางเหนือได้ยินเสียงระเบิดเบาๆหลายครั้งหน่วยคอมมานโดพร้อมเฮลิคอปเตอร์รีบเข้าตรวจสอบพบควันจางๆและเสื้อผ้าที่ไม่บางส่วนผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าอาจมีการทดสอบอาวุธขนาดเล็กหรือไม่ก็เป็นกลยุทธ์ด้านจิตวิทยาเพื่อสร้างความตื่นตระหนกขณะเดียวกันข่าวเริ่มแพร่กระจายสื่อท้องถิ่นและต่างประเทศเริ่มรายงานว่าเส้นทางยุทธศาสตร์ถูกปิดกองทัพเข้าสู่สถานะเตรียมพร้อมกลุ่มติดอาวุธแฝงตัวในพื้นที่พลเรือนประชาชนในเขตใกล้เคียงอพยพบางครอบครัวขนย้ายของขึ้นรถบางคนออกจากพื้นที่กลางดึกรัฐบาลพยายามแถลงความมั่นใจว่าจะควบคุมสถานการณ์ได้และไม่จำเป็นต้องตื่นตระหนกแต่ในภาคสนามกองกำลังทหารกลับมาตรการเข้มงวดมากขึ้นพลังอาวุธถูกตรวจเช็คอีกครั้งเสบียงและยาได้รับการจัดส่งเพิ่มเจ้าหน้าที่ระดับสูงกล่าวในการประชุมลับว่านี่ไม่ใช่แค่การรบด้วยปืนแต่มันคือสงครามข้อมูลทุกสัญญาณทุกภาพถ่ายทุกเสียงที่จับได้อาจพลิกเกมได้หมดในยามดึกฐานตอนใต้ แจ้งว่ามีความพยายามลอบเข้าพื้นที่จากอีกฟากของชายแดนกลุ่มชาย5คนค่อยๆคลานผ่านพงหญ้าเมื่อถูกทหารทักเตือนพวกเขาแยกย้ายและหลบหนีหนึ่งในนั้นถูกจับได้อีกคนตกหน้าผาอีก3คนยังหลบหนีระหว่างการตรวจค้นของผู้ถูกจับเจ้าหน้าที่พบเอกสารที่น่าตกใจแผนที่ของจุดเก็บเสบียงฉุกเฉินและตำแหน่งจุดรับสัญญาณสื่อสารของทหารตอนนี้กองทัพไม่สามารถปล่อยให้สถานการณ์ยืด ยื้อได้อีกคำสั่งใหม่ระบุชัดเจนว่าให้รักษาความปลอดภัยระดับสูงสุดกับทุกฐานปฏิบัติการห้ามมีช่องโหว่แม้แต่น้อยโดรนในอากาศเริ่มทำงานแบบเรียลไทม์ส่งภาพกลับ สู่ศูนย์บัญชาการทุกนาทีรถถังและปืนใหญ่ถูกขยับมาใกล้แนวปะทะหน่วยซุ่มยิง เริ่มเข้าไปประจำจุดยุทธศาสตร์ริมหน้าผา พร้อมคำสั่งห้ามยิงเว้นแต่ได้รับอนุญาต ตอนนี้ทุกนายพลรู้ดีว่าสถานการณ์ใกล้ถึง จุดแตกหักหากศัตรูล้ำเส้นแม้แต่น้อยอาจ เกิดการยิงปะทะที่ขยายไปทั่วเขตแดนในเวลา ไม่ถึง1 ชั่วโมงประชาชนหลายพันคนเฝ้าหน้า จอรอดูข่าวอัปเดตขณะที่โลกภายนอกเริ่มจับตาว่าในพื้นที่เงียบงานนี้จะเกิดอะไรขึ้น ก่อนการสันติภาพหรือสงครามครั้งใหม่ที่อาจเปลี่ยนสมดุลทั้งภูมิภาคไปตลอดกาล คำสั่งใหม่ออกมา ทุกฐานต้องรักษาความปลอดภัยสูงสุด โดรนลาดตระเวนตลอด 24 ชั่วโมง ระบบเรดาร์และอาวุธหนักเริ่มเคลื่อนเข้าใกล้แนวปะทะ พลซุ่มยิงพร้อมเข้าจุดยุทธศาสตร์ ขณะนี้ทุกฝ่ายรู้ดีว่าเส้นแบ่งระหว่างสันติภาพกับสงครามเหลือเพียงเส้นบางๆ หากมีการล้ำเส้นแม้เพียงน้อยอาจนำไปสู่การปะทะทั่วแนวชายแดนในเวลาไม่ถึงชั่วโมง สื่อทั่วโลกเริ่มจับตามองว่าในดินแดนที่เคยเงียบงันแห่งนี้ จะเกิดอะไรขึ้นก่อนกัน สันติภาพที่เปราะบางหรือสงครามครั้งใหม่ที่อาจเปลี่ยนสมดุลทั้งภูมิภาคไปตลอดกาล